เช้านี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางข้ามไปยังเกาะยาวน้อยนะคะ เกาะยาวน้อยนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามของเกาะยาวใหญ่นะคะ ก็จะใช้เวลาในการข้ามไม่นานนะคะ ประมาณ 5 นาทีก็ถึงค่ะ บนเรือนะคะเราก็จะมองเห็นเกาะยาวน้อยนะคะ ซึ่งอยู่ฝั่งทางโน้นนะคะ เนินทรายที่เราเห็นอยู่ฝั่งทางโน้นนะคะ ก็จะเป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะคะ เรียกว่าสันหลังมังกร เราก็มากันถึงที่เกาะยาวน้อยแล้วนะคะ เราก็มาแวะชมที่ชายหาดกันก่อนเลยนะคะ หาดนี้เรียกว่าหาดป่าทรายนะคะ ก็จะมองเห็นภูเขาน้อยใหญ่นะคะ กับเสียงลมทะเลนะคะ ไปนะคะ วันนี้เราจะพามาชมกับนกเจ้าถิ่นของเกาะยาวน้อยกันนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ดูความน่ารักและแสนสนของเจ้านกตัวนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเราขับรถชมเกาะแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพามาชมที่พักที่เกาะยาวน้อยนะคะ ซึ่งที่พักที่นี่คือราคาถูกมาก แต่วิวนะคะ หลักล้านค่ะ ที่พักที่นี่นะคะ คือวิวเปิดประตูห้องมาคือมองเห็นวิวเหมือนกันนะคะ 360 องศา ที่พักก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีที่นอนนะคะ เป็นพื้นไม้นะคะ แล้วก็มีตู้เย็น มีกาน้ำร้อนนะคะ แล้วก็จะมีตู้สำหรับแขวนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ห้องน้ำ ก็ห้องน้ำเนี่ยถือว่าสะอาดมากเลยนะคะ พอเราเปิดประตูออกมาเราก็จะรับชมกับวิวของท้องทะเลแบบนี้เลยนะคะ เป็นอะไรที่สวยมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เรารับชมที่พักกันแล้วนะคะ เราก็จะพาแว้นไปที่ร้านลานริมเลนะคะ ก็ไปทานอาหารเที่ยงของมื้อนี้กันนะคะ มื้อเที่ยงของเราก็เลือกรับประทานเป็นแบบเซตนะคะ เราก็เลือกเซตที่ 2 นะคะ ก็จะมีแกง มีผัด มีต้มครบเลยนะคะ แล้วก็ข้าวสวย 2 จาน แล้วก็น้ำนะคะ แดงโซดากับเขียวโซดานะคะ
Coffee Americano long
And what is it? Huh?
Café Americano long หนึ่งแก้ว
Yeah. Egg is this like?
This is a sugar.
Huh?
I don't know in Thailand. How you say in Thai?
น้ำตาล
น้ำตาล Oh, it's hot.
This is water.
It's water. Maybe when
หลังจากที่เรารับประทานของคาวของร้อนแล้วนะคะ
this is small, small.
เราก็จะมาต่อกันที่เมนูของหวานกับเมนูขนมครกกันเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมีน้ำนะคะสำหรับทำขนมครกนะคะ แล้วก็มีเครื่องเคียงก็จะเป็นข้าวโพดนะคะ หอมซอย เผือกนะคะ แล้วก็มันต่างๆนะคะ อุปกรณ์ครบลงมือกันเลยค่ะ ครั้งแรกสำหรับการทำขนมครกนะคะ ก็จะตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะ ทำถูกทำผิดนะคะ แต่ก็สาธิตให้ฝรั่งได้ดูนะคะ 1 ครั้งก่อน หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปดูฝรั่งนะคะ ว่าจะทำเป็นหรือไม่เป็นนะคะ ถึงตาฝรั่งทำแล้วนะคะ ดูทะมัดทะแมงมากกว่าคนไทยซะอีกนะคะ ดูเชี่ยวชาญเหมือนเคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่ก็มีแอบเกรงนะคะ สีหน้ามีแอบเกรง หลังจากที่เราใส่น้ำกะทิลงไปแล้วนะคะ เราก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ เครื่องเคียงลงไป เช้าวันถัดมานะคะ เราก็ตื่นแต่เช้านะคะ เพื่อมารับชมกับพระอาทิตย์ขึ้นที่บริเวณหน้าห้องพักของเรานะคะ ในระหว่างที่เรารอพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนั้น เราก็จิบกาแฟเบาๆนะคะ พร้อมกับมองวิวของอ่าว Phangnga รอบๆไปด้วยนะคะ คือบรรยากาศสวยงามมากนะคะ ทำให้กาแฟของเราดูแพงมากเลยนะคะ หลังจากที่เรารออยู่สักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะเริ่มเห็นแสงรำไรของพระอาทิตย์ที่กำลังจะขึ้นสู่บนท้องฟ้าแล้วนะคะ แล้วก็จะเห็นกับแสงสีส้มนะคะ ตกกระทบกับสีของน้ำทะเลนะคะ ก็บรรยากาศก็จะสวยงามมากเลยนะคะ เราก็จะค่อยๆมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้ หลังจากที่เราชมพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ เราก็จะไปต่อกันที่หมู่บ้านเกาะปันหยีนะคะ บรรยากาศที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นหมู่บ้านของเกาะปันหยีนะคะ ซึ่งมีสนามฟุตบอลนะคะ ลอยน้ำอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ ก็จะเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ที่นักท่องเที่ยวต้องการมาดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะนั่งเรือไปที่ถ้ำลอดนะคะ ก็จะเป็นจุดแวะท่องเที่ยวจุดแรกของเรานะคะ ซึ่งถ้ำลอดก็จะมีกิจกรรมในการพายเรือคายักเข้าไปดูภายในถ้ำนะคะ ดูธรรมชาติต่างๆ ดูป่าโกงกาง ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดจอดเรือของเกาะกันแล้วนะคะเราก็จะเปลี่ยนจากเรือหางยาวนะคะ เป็นการพายเรือคายักเข้าไปนะคะ ก็จะมีพี่นะคะที่เขารับจ้างพายเรือคายักให้เราในวันนี้ พาเป็นไกด์นะคะนำเที่ยวชมภายในถ้ำต่างๆนะคะ ของบริเวณถ้ำลอดกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงอีกถ้ำหนึ่งแล้วนะคะก็จะ
มันเป็นอ่าวข้างใน
ข้างในก็จะเป็นเหมือนห้องนะคะ ก็จะมองกับเห็นต้นไม้โขดหินต่างๆนะคะ ซึ่งภายในเนี่ยเย็นมากเลย และที่สำคัญนะคะใน การมาเที่ยวแบบนี้นะคะ
What is it?
เราก็ต้องศึกษา
Don't fear.
ข้างขึ้นข้างแรมให้ดีๆนะคะ ซึ่งจะหมายถึงน้ำทะเลที่ขึ้นสูงหรือลงต่ำนะคะ
ถ้ากันนั้น มันจะพ้นจะสูงนี้แล้วก็หันกลับก็ได้ลองเลย
ถ้าน้ำทะเลขึ้นสูงเราก็จะไม่สามารถเข้ามาภายในถ้ำนี้ได้นะคะ
อยู่มันจะถ่ายรูปมันจะสวยกว่า
กิจกรรมของเรายังไม่จบแค่นี้นะคะ เราก็จะไปที่กิจกรรมต่อไปกันเลยนะคะ เป็นกิจกรรมล่องแพนะคะ ที่จังหวัด Phangnga ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ เป็นกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวนะคะ สนใจในการทำกิจกรรม ที่นี่มากเลยนะคะ
What is this? Careful.
กิจกรรมล่องแพของที่นี่นะคะ ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะคะ ถ้ามาเที่ยวก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวล่องแพที่นี่ด้วยนะคะ วังเคียงคู่ค่ะ